สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการตะลุยสวนบางคนที วันนี้เราจะพาไปตะลุยสวนมะพร้าวน้ำหอมกันนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่มะพร้าวน้ำหอมเพียงอย่างเดียวนะคะ จะมีอะไรอีกนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสวนของคุณนพดลธนิกุลกันนะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรบางคนทีของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนด้านในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะและนี่ก็คือประธานนพดลนะคะ
สวัสดีครับ
ประธานสหกรณ์การเกษตรบางคนทีของเราค่ะ ก่อนอื่นขอให้ประธานแนะนำตัวกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายนพดลธนิกุลนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัดอยู่ครับอายุ 43 ปีครับ
ค่ะ เป็นหนุ่มไฟแรงมากเลยนะคะเนี่ยส่วนประธานนี่ปลูกอะไรบ้างคะ
ครับ ก็โดยหลักแล้วก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับพื้นที่ประมาณ 20 ไร่แล้วก็จะมีปลูกพลูนะครับแซมอยู่ในพื้นที่ของมะพร้าวนี้ด้วยเลยครับ
อืม อ๋อปลูกพลูมันอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
อยู่ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้ดี
อืมแล้วมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ครับ
อืมแล้วในการดูแลรักษานี่พลูกับมะพร้าวดูแลรักษาด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เป็นอย่างดีเพราะว่า พลูเนี่ยต้องการร่มเงา
อืม
ร่มเงาได้จากมะพร้าวส่วนมะพร้าวก็ได้ผลประโยชน์ตรงที่ว่าเรารดน้ำพลูอะไรเงี้ย
อ๋อ
มะพร้าวก็ได้รับการรดน้ำไปด้วยในตัวเลย
ก็คือดูแลกันทั้งคู่ควบคู่กันไป
ครับได้
แล้วมีเทคนิคอะไรไหมคะในการดูแลมีการใส่ปุ๋ยยังไงบ้างคะ
ไปด้วยกันได้ดี ก็มีครับมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเป็นอินทรีย์ตาดอกเห็ดของสหกรณ์การเกษตรมูลทีจำกัดที่เราได้ผลิตขึ้นมาในตัวของผมเป็นคณะกรรมการเป็นประธานก็ได้นำปุ๋ยตัวเนี้ยมาใช้ในส่วนเราอย่างเป็นจริงจังแล้วก็ได้
อืม อืม
ผลตอบรับที่ดีครับดีมาก
อืมใช้ปุ๋ยอินทรีย์มานานยังคะ
นานมากครับใช้มา 3-4 ปีแล้วครับก็ให้ผลที่ ชัดเจนครับ
อ่มันมีข้อแตกต่างไหมแต่ก่อนไม่ได้ใช้กับตอนนี้ใช้มันมีข้อแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างครับสมัยก่อนนั้นเราบางทีเกษตรกรเนี่ยซื้อประเภทปุ๋ยคอกสำเร็จรูปประเภทมูลไก่มูลวัวมาใส่โดยที่ไม่ได้ผ่านการหมักครับซึ่งมีความร้อนมีจุลินทรีย์ที่
อืม ใช่
อาจจะไม่เหมาะสมกับพืช ซึ่งปุ๋ยตาดอกเห็ดเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ทำการหมักแล้วปั้นเม็ดเรียบร้อยดีก็เอามาใส่รู้สึกว่าพืชเนี่ยได้นำไปใช้อย่าง
อืม
ถูกต้องแล้วก็ชัดเจน ดีกว่ากันครับ
อืมแล้วผลผลิตที่ได้นี่ประมาณเท่าไหร่คะแอบบอกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs>
<chuckles>
ก็พอได้นะครับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยประมาณ 20 ไร่ปีหนึ่งก็ รายได้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายก็น่าจะประมาณสัก1 ล้านบาทประมาณนั้นนะครับยังไม่หักค่าใช้จ่ายหรือถ้า
อืมโห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
สรุปถ้าเฉลี่ยเป็น ต่อไร่ต่อปีก็จะประมาณ 50,000 บาทครับต่อไร่ต่อปี
50,000 บาท แนะนำนะคะลองไปปลูกมะพร้าวกับพลูกันได้นะคะเดี๋ยววันนี้ให้ประธานช่วยพาชมสวนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะเดี๋ยว โอ้ยสวนประธานร่มรื่นมากเลยนะคะเนี่ย แล้วในการเก็บใบพลูอย่างเงี้ยค่ะเราเก็บเป็นช่วงไหนคะ
ก็เก็บได้ทั้งวันครับเพราะว่ามันได้ร่มเงาจากมะพร้าวอยู่แล้วเราเก็บได้ทั้งวันเลย
อืมแล้วมันมีเป็นช่วงไหมคะว่าเดือนเก็บเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พลูจะมีผลผลิตทั้งปีครับคือเราเก็บไปเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบอ่อนออกมาอยู่ตลอดอยู่แล้วนอกจากว่าช่วงฤดูอากาศที่ร้อนจัดหรือหนาวจัดก็จะมีการ มีปัญหาในการออกนิดนึงอาจจะออกช้ากว่าปกติเล็กน้อยครับ
อืม อ๋อแล้วส่วนมะพร้าวอะคะเราเก็บช่วงไหนบ้างเอ่ย
มะพร้าวน้ำหอมก็มีเก็บผลผลิตตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับประมาณ20วันก็เก็บครั้งหนึ่งก็จะมีฤดูกาลบาง ฤดูกาลก็อาจจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ บรรยากาศครับ
อืม สวนร่มรื่นมากเลยค่ะเหมาะกับอยากให้ทุกคนได้ลองมานั่งเรือชมอย่างนี้บ้างเลยจัง มะพร้าวดกมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ยสองข้างนี่มีแต่พลูทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยดกมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราทยอยเก็บครับก็จะมีเก็บอยู่ตลอดช่วงนี้ก็ได้เวลาเก็บได้แล้วล่ะ
อันนี้ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ตลอดเลย
แล้วในการใส่เนี่ยใส่ยังไงคะ
เราก็ใส่ต้นนี้อย่างภูกรเนี่ยก็ใส่ประมาณ1กิโลกรัมถึง2กิโลกรัมก็ใส่อยู่ตลอดแล้วครับประมาณสัก2เดือนถึง3เดือนก็ใส่ครั้งหนึ่ง
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าพลูใบไหนสามารถเก็บได้แล้วบ้าง
ก็ดูจากสีครับแล้วก็ดูจากความแข็งกระด้างของใบก็
อืม
ที่แข็งกระด้างกระด้างก็เก็บได้เลยครับ
อืม ค่ะ ใบไหนใช้ได้มั่งไหมคะเนี่ย
อย่างเวลาที่เราจะเลิกเก็บพลูนะครับก็ใบประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ
ใบที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ครับเก็บมาใช้เล็บเด็ดมาเลย
อืม แล้วแบบนี้ใบพลูอย่างนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างไหมคะ
ปัจจุบันนะครับที่ยังส่วนผมเองที่ขายเนี่ยก็จะเป็น สู่ผู้บริโภคก็เป็นคนไทยที่สูงอายุบ้างหรือแรงงานต่างด้าวที่ เขานิยมทานนะครับก็ยังเป็นอย่างนี้โดยหลักครับยังไม่ได้มีการแปรรูปหรือ เอาไปทำอะไร
อันนี้ก็คือที่คนผู้สูงอายุที่เคี้ยวหมากกันใช่ไหมคะก็คือพลูอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ ถ้าใครสนใจสามารถมาติดต่อที่ประธานได้เลยนะคะเนี่ย
ครับ
อืม
ได้เลย
ใบใหญ่ใบเท่าหน้าหนูเลยค่ะเออ
ถือว่ากำลังดีครับภูเบอร์นี้กำลังดี
อืม อันนี้ขนาดเราก็เก็บประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะ
ครับประมาณนี้ก็เรียกว่าความแก่และขนาดได้ไซส์เลยครับนี่เป็นพลูเรียกว่าพลูสวยเรียกว่าพลูสวย
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ พลูกับปลูกมะพร้าวนี่ใช้ระยะเวลากี่ปีถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้คะ
อย่างมะพร้าวนะครับประมาณ2ปีถึง3ปีก็เริ่มออกผลผลิตแล้วแต่พลูนี่ก็เป็นพืชที่ได้ผลผลิตเร็วปลูกสักปีหนึ่งก็ได้ผลผลิตแล้วแต่ก็ยังน้อยอยู่ก็
อืม
ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาได้ครับ
อืมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ยิ่งหลายปีกอก็ยิ่งใหญ่ใบก็ยิ่งได้เยอะขึ้น แต่ก็อยู่ได้หลายปีนะฮะพลูก็อยู่ได้5 ถึง 10 ปีเนี่ยอยู่ได้ครับอายุเขาอยู่ได้ มะพร้าวก็อายุยืนครับ10 ปีอยู่ได้สบายมาก
แล้วอย่างนี้ต้นนี้อยู่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ต้นนี้ประมาณ3ปีครับต้นนี้นะประมาณ 3ปี
3 ปี
แต่ก็อยู่ในร่มเงาก็จะได้ไม่เต็มที่ไม่เหมือนกับอยู่ที่กลางแจ้งแล้วเรากางสแลนก็จะได้แดดที่ เสมอกว่ากันตรงนี้บางทีมันมีช่วงที่ร่มเลย
อืม
ก็บางครั้งก็การเจริญเติบโตก็แพ้ในที่แจ้ง
พลูนี่ต้องการแสงแดดบ้างไหมคะ
ต้องการแบบลำไรลำไรครับไม่ต้องการแสงแดดจ้าเต็มทีแต่ก็ต้องการขาดไม่ได้ต้องการบ้าง
ค่ะแล้ววันนี้เราจะให้ประธานปอกมะพร้าวให้เรากินกันดูนะคะ
ได้ครับยินดีเลย อันนี้ ตัดมาใหม่ๆเลยนะครับใหม่ๆสดๆจากต้นเลย
ใช่ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเนี่ย
สดกว่านี้ไม่อีกแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ลองชิมดู
อืม มะพร้าว น้ำหวานสดชื่นมากเลยค่ะโอ้สุดยอดมากเลยค่ะเนี่ย มาค่ะว้าว
กำลังดีเลยครับสำหรับการทานสดนะครับอันนี้ ไม่หนาและไม่บางเกิน
อืม เนื้อหอมหวานอร่อยนุ่มมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครสนใจสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็มีทางโทรศัพท์นะครับเบอร์ 0891652699 ครับ
ติดต่อได้ตลอดเลยไหมคะเนี่ย
ได้ 23 ชั่วโมงครับขอไว้นอน 1 ชั่วโมงครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ กับรายการตะลุยสวนบางคนทีค่ะ ไว้ติดตามกันเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ